สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่อง Tommy chefy cook cook เนาะจ้า มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูเป็นพุดดิ้งนมสดเนาะจ้า เราก็มาเบิ่งส่วนผสมกันเลยเนาะ อันดับแรกก็สิมีเป็นน้ำตาลเนาะจ้า แล้วก็มีเป็นผงวุ้น เป็นตรานางเงือก แล้วก็มีเป็นนมสด แล้วก็น้ำเปล่าเนาะ โอเค เราไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยเนาะจ้า อันดับแรกก็เอาน้ำตาลลงก่อนเนาะ โอเค น้ำตาลนี่ก็
น้ำตาลร้อยยี่เออร้อยซาวกรัมเนาะจ้ะแล้วก็ต่อไปเราก็เอาเป็นผงวุ้นลงหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน คนผงวุ้นกับน้ำตาลให้มันเข้ากันเนาะ คนคนจนกว่ามันสิเข้ากัน
อันนี้ผงวุ้นเนาะจ้ะ สิเอาเป็นยี่ห้ออันนี้ เป็นตรานางเงือก โอเค เข้ากันแล้วเราก็สิเอาน้ำเปล่าลง น้ำเปล่าห้าร้อย มล. เนาะจ้ะ อันนี้เราตวงไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค เอาลงเลย แล้วก็เอานมสดจ้ะ อันนี้สิเป็นนมกานกเหยี่ยว <laughs> เอา อันนี้ก็ห้าร้อย มล. คือกันเนาะจ้ะ เวลาตวงเราต้องวางอันนี้เนาะ วางแก้วไว้อันนี้เพื่อบ่ให้มันอันนั้น ให้มันตรงหั้นนะ คันเราจับอันนี้มันสิเอียงเอียงมันก็สิบ่เท่ากัน เอาห้าร้อย มล. เนาะจ้ะ ห้าร้อยนะจ๊ะ อีกนิดนึง โอเค แล้วเราก็เอาเทลงเลยเนาะจ้ะ เอาผสมกัน แล้วก็คนคนให้มันเข้ากัน คนไปเรื่อยเรื่อยจนน้ำตาลกับอันนั้นมันละลาย ต่อไปเราก็สิไปค้างไฟเนาะ ต่อไปเราก็เปิดแก๊สเลยเนาะ เอาไฟแรงปานกลางเนาะจ้ะ เพื่อบ่ให้มันอันนี้ปานใด เราก็ต้มเคี่ยวไปเรื่อยเรื่อยจนแบบให้มันอันนี้ ก็คนไปนำเรื่อยเรื่อยเด้อจ้ะ ให้น้ำตาลมันละลาย โอเค เคี่ยวไปเรื่อยเรื่อยจนกว่ามันสิได้เนาะ ง่ายๆเนาะจ้ะ เฮ็ดตามได้ สูตรง่ายๆ ส่วนประกอบก็บ่มีอิหยังหลาย สี่ห้าอย่าง คนไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิละลายเบิด
ตูนอันนี้หนูเช็คแล้วใช่ปะ
อันนี้ก็ผ่านไป เวลาผ่านไปประมาณสิบห้านาทีเนาะ เราเคี่ยวเราต้มมันเนาะ มันก็สิได้ประมาณนี้ อันนี้ก็เคี่ยวทั้งหมดก็ประมาณเวลาซาวนาทีเนาะ อันนี้ก็สิได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ หน้า หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะจ้า เขียนเหนียวๆนิดนึง ต่อไปเราก็เอาไปใส่อันนี้เลยเนาะ ใส่ฟิล์มที่เราสิใส่หั้นนะ ให้มันงามๆ โอเคเนาะ เราก็ตักใส่อันนี้เลยเนาะ เป็นฟิล์มหรือว่าใส่ถ้วยก็ได้ แล้วแต่ใจมักเนาะ คันเฮ็ดกินเองก็ใส่ถ้วยก็ได้ เราก็ตักใส่จนมันเต็มเนาะจ้า อันนี้เราก็ใส่อันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ใส่พิมพ์มันเป็นที่เรียบร้อย ก็สิหน้าตาประมาณนี้ แล้วต่อไปเราก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ให้มันเป็นวุ้นเนาะ มันก็สิเป็นวุ้นแล้วก็แบบพอดีกินหั้นนะ บ่กล้ามแรงนะ สูตรนี้แม่นเฮ็ดขายได้เนาะจ้า หรือว่าเฮ็ดกินเองก็ได้ แล้วแต่ตามใจมัก อยากขายก็เฮ็ดขาย อยากกินก็เฮ็ดกินเนาะ แบบส่วนผสมก็บ่ได้หลายปานใด โอเค โอเค อันนี้ก็เป็นอันที่เราเอาไปแช่ไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะ แต่มันก็สิกามได้ประมาณนี้เนาะจ้า เดี๋ยวเราก็สิเอามาใส่ถ้วยแล้วก็เอาสลัดใส่ ฟรุตสลัด ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็ตักอันนี้ใส่เลย ยั่วๆจ้า โอเค หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะจ้า พร้อมทานนะคะ